สวัสดีครับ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 โอ้โหแล้ววันนี้ผมพามาดูตัวอย่าง The Meg 2 นะครับท่านผู้ชมครับเป็นตัวอย่างหนังที่ผม ไม่รู้ข่าวเลยพูดตรงๆว่ากู ไม่รู้ข่าวเลยว่ามันจะมี The Meg 2 มานะแต่แบบ ตื่นมาเห็นก็รีบมาเลยรีบแปรงฟันนะครับยังไม่ได้อาบมา reaction เลยรีบๆเลยนะครับผมเป็นคนส่วนตัวเป็นคนชอบดูหนังสัตว์ประหลาดแดกคนมากนะครับผมเลยรักเรื่องนี้มากแล้วมีภาค2เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเป็นยังไงฮะ ตื่นเต้นมากพูดตรงๆรัก ภาคหนึ่งแม่งโคตรสนุก เอา ฮะ for 65 ล้านปีก่อนอ๋อนี่ย้อนอดีต ว่าอยู่มันคือจะ กิ้งก่าโบราณเหรอ มีหนึ่งสปีชีส์นะ ที่ rule the world นี่แปลว่าอะไรวะ ครองโลกเหรอแบบเปลี่ยนกฎโลกปะ T-Rex เหรอไอสัตว์ เอานี่กูดูเรื่องอะไรเนี่ย Jurassic World เหรอไอสัตว์ The Meg วะ นั่นไงล่ะไอ้เหี้ย ไม่ใช่ T-Rex นะท่านผู้ชมมันคือ The Meg ที่ rule the world ไอสัตว์
Jonas.
เจอเจสันสตีแฮมกูอีกรอบหนึ่ง
We're detecting increased
ที่นี่มันก็เก่งๆนะแม่งหนึ่งหนึ่งกับฉลามแล้วมันชนะเนี่ยนะ
It's an ancient ecosystem untouched by
ผมหาซับไทยไม่เจอนะต้องขอโทษท่านผู้ชมนะครับผมแบบตื่นมารีบๆเลยเนี่ยว่าปะ เชี่ยมคราวนี้มีชุด แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ super armor ปะ เฮียมึงไม่กลัวจริงเหรอมึงลงมาอย่างเงี้ยมึงก็รู้ว่าภาคที่แล้วมีอะไร นั่นไง เมื่อกี้ไม่ใช่ The Meg นะ ปลาไหลทะเลยักษ์เหรอ
Jonas,
โจนัส
company.
โอ
That's the biggest meg I've ever seen.
้
Biggest meg anyone's ever seen.
เชี่ย
The apex predator.
หมกเป็น Apex Predator เหรอ
Everybody make it to the station!
บอกว่าไอ้ตัวนี้ใหญ่สุดเลยนะ มันใหญ่ขึ้นจริงๆด้วย
Megs and who knows what else have escaped the breach.
ฮะ มี3ตัวเหรอ เฮ้ยแล้วมี
Just hope it goes better than last time.
อะไรวะ เกาะโบราณเหรอ เฮีย โอ้เจสัน
Want to know?
เออ
We never seen this before. They hunted in
มันมา3ตัวงั้นเหรอ <laughs> ไอ้เยอะกูน่าสงสารเลย
This place, Meg proof. I mean, Jonas was always afraid of this, but I was also thinking.
อุ้ย เอา spoil ตายเฮ้ยเมื่อกี้ปลาหมึก What เฮีย โอ้เจสันมึงเจไป ไอ้เฮีย Meg 2 The Tease August August นี่สิงหาป่ะท่านผู้ชม จำไม่ได้น่าจะใช่ป่ะ มาท่านผู้ชมนะก็จบกันไปแล้วสำหรับตัวอย่าง The Meg ภาค 2 อยากดู ความรู้สึกคืออยากดูนะแต่ อีกความรู้สึกหนึ่งก็คือว่า หนังมันดู drop ไปหรือเปล่านึกออกไหมที่คิดนะคือแบบมันดู drop แบบว่า มันดูแบบดูเป็นหนังแบบชิวๆขึ้นน่ะนึกออกปะมันดูชิวๆขึ้นคือภาคแรกมัน ก็ไม่ได้ชิวขนาดนั้นนะ มันมีความชิวอ่ะครั้งแรกเรามีความชิวแต่ไม่ได้ชิวขนาดภาคนี้เท่าที่ดูตัวอย่างนะ อะไรต่างๆแต่ก็รอดูกัน ยังไงผมก็ดูครับเป็นหนังสัตว์ประหลาดแดกคน ยังไงผมก็ต้องดูในโรงให้ได้นะครับ อาจจะดีแรกเลยด้วยซ้ำแต่เรามาดูกันเลยว่า เหมือนว่า เท่าที่มาวิเคราะห์นะคือเหมือนไอ้เกาะเนี้ยแม่งเป็นเกาะโบราณหรือเปล่าใช่ไหม นี่ เนี่ยแล้วมันก็มี The Meg มาแดก
Your help. An ancient ecosystem.
แล้ว คือไอ้เกาะนั้นมันเมื่อ65 ล้านปีก่อน ใช่ไหมหมายถึงไอ้เกาะที่เราเห็นเนี่ยคืออยู่มาถึงปัจจุบันเลยอย่างนี้เหรอ นึกออกไหม แล้วก็เดี๋ยวนะขอพาไปดูฉากเกาะก่อน นี่ฉากเกาะ
Three massive Megs and two Megalodons have
เฮีย คือเกาะเฮียเนี่ย มันคือเกาะโบราณเหรอแล้วทำไมมนุษย์ถึงมาตั้งรกรากได้วะ นึกออกไหม
What happened last time?
มันจะมี The Meg ได้มันก็จะมีสัตว์อื่นได้มันก็ไม่แปลกนะครับมันก็ไม่แปลกภาคที่แล้วมันก็มีปลาหมึกยักษ์นะแต่ว่าโดนแดกไปไม่เห็นแต่ภาคนี้คือมัน เดี๋ยวดูนะฉากไหนวะที่มันเอาปลาหมึกยักษ์มาอยู่บน เนี่ยอันเนี้ย คือแบบ บุกเลยเหรอปลาหมึกยักษ์ขึ้นมาบุกเลยอย่างนี้เหรอ ผมก็ไม่มั่นใจหรืออะไรเท่าไหร่วะ นึกออกปะ เอาง่ายๆว่าภาคนี้จะมีสัตว์ประหลาดมากกว่าแค่ The Meg และ The Meg ไม่ได้มีตัวเดียวด้วยนะ เท่าที่เห็นมี3แต่กูเชื่อว่ามันอาจจะมีอีก อาจจะแบบ บุ้มเบิ่มเนื้อไหมบุ้มเบิ่มบุ้มเบิ่มตัวบุ้มเบิ่ม
Have escaped the
อ่ะนี่มี3ตัวแล้วก็อ่ะ มันจะมีฉากที่ไอ้นั่นน่ะมันเอาพั่วตีกิ้งก่าเดี๋ยวผมหาแป๊บหนึ่งนะอันนี้นี่
Three massive
เนี่ยคือว่าไอ้เกาะเชี่ยเนี่ยแม่งยังมีสัตว์ประหลาดแบบยุคเก่าๆอยู่อีกเยอะเลยใช่ไหม ถ้าไอ้นี่มาตีได้นึกออกปะ โอ้ภาคนี้เขาขยายสเกลเว้ย แต่ผมไม่รู้ว่าการที่เป็นหนัง The Megalodon เป็นหนังฉลามแล้วแบบว่าใส่ กิ้งก่ายักษ์ใส่ปลาหมึกยักษ์พันตัวเหยื่อเนี่ยมันจะดูดีขึ้นหรือเปล่าเนี่ยผมไม่มั่นใจนะพูดตรงๆเลย แต่ ถ้าให้คิดนะก็คือว่า ยังไงเจสันกูก็เท่อะ
I mean, Jonas was
เนี่ยดูฉากเนี่ย เชี่ยคือแม่ง มึงทำได้ยังไงก่อน ง บาราคูดา และไอเนี่ย CG ลอยมากแต่แบบ ไ <laughs> อเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะทำแค่แบบว่า ตัวอย่างโปรโมทเฉยๆนึกออกปะคิดว่านะ ไอตัวนี้นะไอตัวนี้นะไอตัวนี้นะที่มันใหญ่อยู่หลัง The Meg เนี่ย มันอาจจะไม่มีในหนังหรือมันอาจจะมีเลยนึกออกไหม ถ้ามันมีเลยเนี่ย มึงสู้มันไงก่อน <laughs> ใช่ไหมคิดเหมือนกันไหมมันจะสู้ยังไงก่อนตัวมันใหญ่ขนาดเนี้ย แล้วมันดูสเกลมันใหญ่เกินไปอ่ะนึกออกไหมมันใหญ่เกินสเกลของหนังผมเลยคิดว่ามัน ไม่มีจะดีกว่าหรือเปล่าหรือไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเคก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะครับผมสำหรับตัวอย่าง The Meg ภาค 2 นะครับผมเป็นไงบ้างใครเป็นคนแฟนหนังสัตว์ประหลาดกินคนเหมือนผมบ้างนะครับผมยกมือขึ้นหน่อยนะครับ รอไปดูกันสิงหานะครับผม ใช่ไหม <laughs> น่าจะใช่แหละโอเค สำหรับวันนี้สวัสดีครับ